หญิงสาวคนนี้มาชายวัย60 ปีเป็นมะเร็งเป็นคนดูแลที่บ้านมีน้ำใจต่อผู้อื่นเหมือนพ่อของตัวเองอย่างไรก็ตามจุดประสงค์ของเธอไม่ใช่เรื่องง่ายตอนนี้ชายเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายเขาไม่เพียงแต่มีทรัพย์สินมากกว่า10 ล้าน เท่านั้นแต่ไม่มีลูกช่างเป็นโอกาสครั้งหนึ่งในชีวิตไม่ใช่ทุกคนที่จะเข้าใจมันได้แต่คนรวยในโลกนี้จิตใจไม่ใช่เรื่องง่ายเขารู้จริงๆว่าเด็กสาวเหล่านี้ต้องการอะไรจุดประสงค์ของการเป็นผู้ดูแลคืออะไรแต่เขาอยากจะดูว่าผู้หญิงคนนั้นจะอดทนได้นานแค่ไหนจริงๆแล้วคิซึกมาเริ่มต้นตอนที่เขามาที่บ้านเศรษฐีเธอรู้ว่าเธอจะเผชิญกับความท้าทายแบบไหนเพราะชายชราคนนี้มีชื่อเสียงในเรื่องความใจร้ายเธอเคยได้ยินเรื่องนี้ผู้ดูแลหญิงได้ทำงานในบ้านของครอบครัวที่ร่ำรวยในปีที่ผ่านมาไม่มีใครสามารถอยู่รอดในช่วงทดลองงานได้อันที่จริงมันเป็นเพียงความต้องการขั้นพื้นฐานในชีวิตประจำวันเท่านั้นคนส่วนใหญ่ไม่สามารถยอมรับได้การอาบน้ำ 2x 1 วันถือเป็นสิ่งพื้นฐานที่สุดถ้าเป็นไปได้โปรดช่วยฉันจับปัสสาวะด้วยฉันจะถือว่าเขาเป็นบิดาผู้ให้กำเนิดของฉันอย่างไรก็ตามคนรวยเคยได้